ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะฟีฟ่าประกาศแรงกิ้งโลกอย่างเป็นทางการทีมชาติไทยอันดับเปลี่ยนอีกครั้งเมื่องานนี้ขึ้นท็อปหนึ่งร้อยอย่างเป็นทางการเมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกล่าสุดประจำช่วงเดือนกันยายนปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาสดาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นในครั้งนี้พาทีมเปลี่ยนแปลงอันดับโลกอีกครั้งทะยานขึ้นสู่ท็อปที่หนึ่งร้อยของโลกอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยและขยับขึ้นมาอันดับหนึ่ง อ่า หนึ่งอันดับนะฮะคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์หก คะแนนหลังบุกไปอัดเอาชนะเวียดนามถึงถิ่นหมีดินสเตเดียมในศึกฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาซึ่งนั่นทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยยึดครองบัลลังก์อาเซียนอย่างเหนียวแน่นและก็รั้งอันดับที่สิบหกของเอเชียทั้งนี้การคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งในรอบต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด และก็ สิบสี่ ตุลาคมที่ถึงนี้ในการแข่งขันศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดสงขลาในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรอันดับจะเพิ่มขึ้นอีกไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ครั้งล่าสุดที่เจอกันผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเผชิญหน้ากับทีมชาติบราซิลสุภวุฒิแผงฤทธิ์นะโดยงานนี้ทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล บาราดิโกเตรียมที่จะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาแชมป์กลุ่มพบกับทีมชาติบราซิลท็อปอันดับที่หนึ่งของโลกนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้สู่สนามอาบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ประเทศอุซเบกิสถานโดยเกมล่าสุดของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลนั้นฟุตซอลสี่เส้าโฮจิมินห์ซิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลฟุตซอลทัวร์นาเมนต์ สองพันสิบสาม ที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไทยนั้นแพ้บราซิลมาแล้วนะฮะ หนึ่งต่อห้า ในครั้งนี้ซึ่งคนที่ยิงประตูให้กับทัพช้างศึกได้ในวันนั้นก็คือสุภวุฒิเจือนกลางนัดสุดท้ายชี้ชะตาแชมป์กลุ่มแฟนช้างศึกคิดว่าผลในครั้งนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยฟุตซอลไทยไปฟุตซอลโลกในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เมืองทองบทเจ้าสรังงอปุรเชษฐ์ซัดเซฟแบ่งแต้ม เอ ซี แอล สองนะ โดยกันนี้ทางด้านของปุรเชษฐ์ทอดสนิทซัดพาประตูพาเมืองทองนะฮะตามตีเจ้าสรังงอทีมดังจากมาเลเซียเป็นต่อหนึ่งแบ่งแต้มกันไปในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งสาย เอช ในครั้งนี้โดยงานนี้การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ สาย เอส เกมแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบเก้า กันยายน กิเลนผยองเมืองทองนะฮะทีมอันดับที่สามไทยลีกซีซั่นนี้ เปิดบ้านมารับการมาเยือนยักษ์แดงเซรังอ รองแชมป์มาเลเซียซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงในช่วงซีซั่นนี้ โดยเริ่มเกมกันครึ่งแรกคณะคำยกเพลย์เมเกอร์เมืองทองที่เพิ่งจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้โอกาสในการกดสกอร์นอกกรอบด้านขวา บอลฉลับแนวรับสรังงอหลุดออกหลังไปแบบน่าเสียดายแปดที่ต่อมาสรังงอโจมตีเมืองทองด้วยริมเส้นฝั่งขวาของอันฟินฟอสเตส อดีตกองหน้าราชบุรี เอฟ ซี และก็หนองบัวพิช เอฟ ซี จังหวะนี้อาวินฟอนสเตสจะได้จังหวะหักหลบที่ริมขวา ก่อนจะได้ซัดด้วยซ้าย บอลยังไปติดเซฟกิติพงศ์ภูแถวเชือก เซฟเอาไว้ได้ นาที ยี่สิบเจ็ด นะฮะคณะคำยกดาวรุ่งเมืองทองจะเปิดจากด้านซ้ายทิ้งไปที่เสาสอง บอลเกือบจะถึงปรเทศทศนิทแล้ว ถัดมาไม่กี่วินาทีโอกาสในการลุ้นอีกครั้งของเมืองทอง ในจังหวะพลิกยิงในกรอบเขตโทษของปรเมศอาจวิไล บอลยังติดเซฟ ท้ายครึ่งแรกนาที สิบสี่ นะฮะ เมืองทองมีโอกาสที่ได้ประตูขึ้นนำจากปรเมศอาจวิไลอีกครั้ง แต่บอลยังติดเซฟอาซิมอามินได้ด่านเซเรงอ ปัดทิ้งเอาไว้ได้ จบครึ่งแรกเมืองทองยังเสมอกับเซเรงอไปศูนย์ต่อศูนย์มาต่อกันที่ครึ่งหลัง เล่นมาได้แค่สองนาทีกลายเป็นเซเรงอ เป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำเมืองทองจากยิงลูกมุมแคบที่ริมซ้ายของบรอนนี่เฟอร์นันเดส ช่วยให้เซเรงอนำไปหนึ่งต่อศูนย์แต่เมืองทองมาตามตีเสมอได้ไวนาทีที่ ห้าสิบสี่ จังหวะเติมขึ้นทางด้านขวาเข้าไปถึงกรอบเขตโทษของทริสตองโด ที่ดึงเข้าซ้ายก่อนซัดไปติดเซฟบอลกระดอนมาเข้าทางปุรเชษฐ์ทอดสนิทที่ตามซัดเด่งๆเข้าไปช่วยตามทีมตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนาที เจ็ดสิบสี่ โอกาสทองของเซรางอที่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งจากลูกไขว้สามหลาหน้าปากประตูของบรอนนี่เฟอร์นันเดสแต่บอลยังติดเซฟกิติพงษ์ภูแถวเชือกที่ล้มตัวเซฟเอาไว้ได้นาที แปดสิบสอง เมืองทองต่อบอลกันได้สวย จังหวะสุดท้ายเมื่อเอมิลโบรบักตังจับลั่นนะฮะพลาดโอกาสในการจบสกอร์ไปอย่างน่าเสียดายจบเกมเมืองทองเสมอเซรังงอไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มโดยเกมนี้มีแฟนบอลเข้าชมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คน โดยโปรแกรมนัดต่อไปนัดที่สองสาย เอส เมืองทองเนี่ยจะบุกไปเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่ประเทศเกาหลีใต้วันที่สามตุลาคมเวลาไทยนะฮะคือ สิบห้านาฬิกาส่วนอีกคู่หนึ่งเซรังงอกลับไปเล่นที่มาเลเซียเปิดบ้านรับมือไดนามิกเคิร์ฟเทจูจากฟิลิปปินส์ในวันพฤหัสบดีที่สามตุลาคมเวลาไทยคือ สิบเก้านาฬิกาในขณะนี้ส่วนรายชื่อของผู้เล่นทั้งสองทีมของทางฝั่งเมืองทองก็จะมีดังต่อไปนี้กิติพงษ์ภูแถวเชือกผู้รักษาประตูอัสบอสโอตาโคนอฟ ปรเมศอาจวิไลสรวิทย์พันทองกรวิทยสาทริสตองโดจอห์นแพทริกสตราปุรเชษฐ์ทอสนิทอารีซิโซโกคณะคำยกและก็พิชาอุทราส่วนว่าฝั่งเซรังงอก็จะมีอาซิมอามินจากผู้รักษาประตูเคนจินเฉิง ดูอาบราเน่นูอันราวันเดรอนนี่เฟอร์นันเดสอาวินเฟอร์เตส อาเมชชิกกี้ ซาฟูวันบาฮารูดิน ฮาริชไฮคาว อารีอักวาน และก็อุสมาเอสมูโรดอฟ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ช้างศึกไม่ทิ้งกันนะฮะเดินหน้ามอมอบเงินช่วยเหลือสามอดีตแข้งดังทีมชาติในครั้งนี้โดยโครงการช้างศึกไม่ทิ้งการเดินหน้าช่วยเหลืออดีตแข้งทีมชาติไทยมอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทให้กับสามแข้งดังในอดีตดาวยศดาราพร้อมด้วยชัดชัยพลอาพหลแพทย์และก็นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ในครั้งนี้โดยการนี้ดร.พิทักษ์สินประสิทธิ์นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยรองรัฐมนตรี ชัยพันธ์ที่ปรึกษานาวาอากาศเอก ณัฐดำรงเวชนะฮะอุปนายกและก็เอิบเชิงสะอาดเชิดศักดิ์ชัยบุตรชวริตวิสิทธิ์ดีรกธนายุทธสิริธาราและก็ทักษิณแก้วโรมา กรรมการบริหารสมาคมประสานงานโครงการช้างศึกไม่ทิ้งกันได้ให้การช่วยเหลือคุณชัดชัยพหลแพทย์วัย เจ็ดสิบหก ปีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและก็ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนดังที่ป่วยเรื้อรังมานานรวมถึงนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีเจ้าของฉายาสิงห์สหสนามสุพัชราไสยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยผู้โด่งดังที่เคยยิงประตูให้ทีมชาติไทยสูงสุดถึง ห้าสิบห้า ประตูป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยเช่นเดียวกันโดยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งสามท่านคือดาวยศดาราได้รับค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกระเช้าผลไม้และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจชัดชัยพหลแพทย์และก็นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพเพิ่มเติมเป็นคนละ สามพัน บาทในขณะนี้ ส่วนด้านดร.พิทักษ์ได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ช่วยไปแล้วคนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นค่ารักษาพยาบาลส่วนยงยุทธสังขาโกวิทอดีตแชมป์ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียและก็เหรียญทองกีฬาแหลมทองที่เดินทางกลับจากการไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐหลายสิบปีสมาคมได้มอบกระเช้าเพื่อจะเป็นการต้อนรับกลับสู่เมืองไทยกันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเราคนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะก็ช่วยเหลือส่วนไหนได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเลิกกลัวนะชินจิคากาวะวางเป้าลงสนาม ยี่สิบสอง กันยายนนี้โดยชินจิคากาวะกองกลางของเซเลโซโอซาก้าที่ได้รับอาการบาดเจ็บศอกซ้ายหลุดจนต้องหยุดพักรักษาอาการบาดเจ็บล่าสุดในวันที่จะหวนคืนกลับลงสนามแล้วโดยรายล่าสุดระบุว่าชินจิคากาวะกองกลางในวัย สามสิบห้า ปีของเซเลโซโอซาก้าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมในวันที่ สิบสอง กันยายนเกมนัดที่จะออกไปเยือนชนันเบมบาเร่ในศึกฟุตบอลเจวันลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งชินจิคากาวะให้สัมภาษณ์บอกว่าพรุ่งนี้ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ไม่โกรธนะถ้าไม่กล้าความโกรธก็จะไม่หายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันอย่ายอมแพ้เท่านั้นสำหรับสถานการณ์ของเซเลโซโอซาก้าเนี่ยปัจจุบันอันดับที่ สิบเอ็ด ในศึกเจลีกลงเล่นไปแล้วมากถึง ยี่สิบเก้า เกมเก็บมาได้ สามสิบแปด แต้มโดย เจ็ด นัดหลังเนี่ยในลีกไม่ชนะคู่แข่งมาอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้เลยนะ และนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ